สวัสดีค่ะ Attha Academy ค่ะ วันนี้คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการสร้างหมวดหมู่ปฏิทินใหม่บน Google Calendar ค่ะ ก่อนที่จะอัปโหลดข้อมูล Calendar เข้าไปเนี่ย ก็จะมาสร้างหมวดหมู่ก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกัน อย่างแรกค่ะ เข้าไปที่ อีเมลของตัวเองที่เป็น Gmail นะคะ คลิกไปที่ Google Apps ค่ะ ข้างบนที่เป็นเครื่องหมายจุดจุดจุด9อันแบบนี้นะคะ เลือกไปที่แอป Calendar นะคะ ที่เป็นปฏิทินแบบนี้เลย คลิกเข้าไป รอสักครู่ก็จะปรากฏเป็นหน้าตา Google Calendar แบบนี้นะคะ ที่เป็นปฏิทินบนเดสก์ท็อปของเราแบบนี้ บริเวณด้านซ้ายด้านล่างค่ะ จะเป็น My Calendar หรือประเภทปฏิทินต่างๆ ที่เราได้ตั้งค่าไว้ อย่างเช่นหมวดหมู่ต่างๆ แบบนี้นะคะ ก็เป็นหมวดหมู่ส่วนตัวของเรา Birthday Family หรือ Task งานต่างๆ ที่เราตั้งเซตไว้ ทีนี้เราต้องการสร้างหมวดหมู่ใหม่ ให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ Create New Calendar หรือสร้างปฏิทินใหม่ค่ะ เพื่อที่เราจะสร้างหมวดหมู่ใหม่ให้มันไม่สับสนกับปฏิทินเก่าที่เราเคยมีนะคะ ตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อปฏิทินถ้าให้สะดวกต่อการใช้งานเลยก็คือตั้งชื่อเป็น MySecrets Calendar ของเราเลยก็ได้ หรือว่าใครสะดวกตั้งยังไงก็ได้ แต่ว่าเพื่อง่ายต่อการใช้งานแนะนำให้เป็น MySecrets Calendar นะคะ จากนั้นเรียบร้อยก็ Create Calendar ได้เลยค่ะ รอสักครู่แล้วก็ปฏิทินหมวดหมู่นี้ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะปรากฏอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างขึ้นมาเพิ่มแบบนี้นะคะ เป็นหมวดหมู่ใหม่ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะยังไม่เห็นอะไรบนปฏิทิน ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราติ๊กถูกแล้ว แปลว่าเราเปิดการมองเห็นปฏิทินหมวดหมู่นี้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้อัปโหลดข้อมูลมาใส่ ดังนั้นบนปฏิทินก็จะยังไม่เห็นอะไร แต่ให้สร้างหมวดหมู่แบบนี้ไว้รอไว้ก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปจะมาสอนการอัปโหลดข้อมูลเข้ามาที่ปฏิทิน MySecrets Calendar อันนี้ค่ะ